ดวงดี ทำนายฝัน ฝันเห็นทะเบียนรถ ฝันเห็นทะเบียนรถ ทำนายว่าคุณจะหมดเคราะห์และจะมีโชคลาภตามมาภายหลัง แต่ที่คุณต้องระวัง คือเคราะห์ร้ายที่จะเกิดแก่คนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน หวังมีลูก คุณก็จะมีลูก หวังคลอดธุรกิจใหม่ ก็จะได้ทำดังใจคิด คุณจะมีลาภจากความเสน่หา ฝันเห็นทะเบียนรถ ดวงความรัก ทำนายว่า คนที่คุณรักดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นๆด้วย คุณอาจจะพบคนที่ถูกใจแล้ว แต่มันยังไม่ใช่จังหวะที่จะเจอเนื้อคู่ ช่วงนี้หากคุณคิดจะมีกิ๊ก ระวังจะโดนจับได้ ฝันเห็นทะเบียนรถ ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า คุณอาจจะต้องอดทนกับการงานสักนิด และอีกไม่นาน โอกาสของคุณน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ คุณจะใช้จ่ายมากไปสักนิด ในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ควรเก็บไว้บ้าง คุณจะได้รับความเชื่อถือ หรือยอมรับในผลงานจากหัวหน้า และผู้ร่วมงานคนอื่นๆ
อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ